วันนี้นะครับพี่เสือจะกินตามใจเฟด้านะนะกดจึ้ง ตึ๊บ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 
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆ คนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือน เวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน
กินไหม กินไหมครับ
พี่เสือพี่
กินไหมถ้ากินยกมือขึ้น
พี่เสือพี่
ว่าไง
วันนี้ถ่ายคลิปกินไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือวันนี้เราอยู่ในช่วงเสือสุ่มกินเย่ก่อนเลยเย่
มาครับ
โอเควันนี้นะครับพี่เสือจะกินตามใจเฟด้านะก็คือมาเดี๋ยวจะให้เฟด้าสุ่มให้โอเคครับวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างเราไปดูนะครับมีเป็ดพะโล้ทั้งตัวแฮมเบอร์เกอร์สีดำ10 ชิ้นโอ้โหหมูกรอบกุ้งมังกรเผาแบบหัวมันเยิ้มๆเลยครับทุกคน อยากกินไหม อยากกินครับด้วยบิงซูหมูหัน15 โลโอ้โหถ้าได้เมนูนี้น่าจะได้เมนูเดียวนะแล้วก็หมดตังค์เลย <laughs> แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์ยักษ์ปูอลาสก้าแพนเค้กยักษ์ราดน้ำผึ้งอุ้ยอันนี้น้องเฟด้าน่าจะชอบกินใช่ไหม <laughs> แล้วก็มาม่าเผ็ดเกาหลีครับแล้วก็พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกถ้าผมเจอนี่ผมยกให้บ่อย corn dog ไส้กรอกใหญ่ๆยำไข่แมงดาทะเล5 กิโลเค้ก10 ปอนด์น้ำบลูเบอร์รี่ปั่นปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็น้ำผักปั่นรวม10 อย่างโอ้โหอันนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะให้น้องเฟด้านะครับทำการสุ่มได้เมนูอะไรเราก็จะไปกินตามนั้นนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปพร้อมยังเฟด้ากดตรงนี้จิ้ม จิ้มปึ๊บโอ้ยหมุนแล้ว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 ได้อะไร ได้อะไร ปึ๊บ ได้หมูกรอบครับทุกคนเย่ก่อนเลยเย่เย่เย่ <laughs> เอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมให้เฟด้าเนี่ยกดไปเลย5 เมนูเนาะนะให้น้องกดไปทีเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องไปนอนกลางวันนะครับหนูกดอีกเดี๋ยวลุงเปิดให้ อันนี้ชนะกดจึ้ง ตึ๊บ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  มาม่าเผ็ดเกาหลี <laughs> เฟด้าอยากกินมาม่าเผ็ดเกาหลีเหรอโอเคครับ2 เมนูแล้วนะไปเราต้องไปอย่างช้าๆเอาไปแล้วกดไปแล้วด้วย อันนี้ได้ฮึบ บิงซู <laughs> เมนูต่อไปเฟด้ากดปึ้งกดแล้วครับมาแล้ว เมนู น้ำบลูเบอร์รี่ปั่น ได้เมนูน้ำแล้วกี่เมนูแล้ว
สี่แล้ว
4แล้วเมนูต่อไปนะครับเฟด้าจิ้มเร็ว นี่กดแล้วรู้แล้วด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ corn dog ไส้กรอกยักษ์เย่เย่เลยเย่ <laughs> เฟด้ากินกับลุงไหม ยุงโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาเมนูแรกกันเลยครับไปไปไปกันไปไปกันบาย ไปทุกคนเราจะไปตามหาอาหารที่น้องเฟด้าเลือกกันนะครับเมนูที่1 corn dog ใหญ่ๆครับทุกคนแล้วผมจะไปตามหาที่ไหนครับเนี่ย โอเคไปงั้นเราไปตามหากันครับทุกคนไป เจอ corn dog แล้วทุกคน เฮ้ย เอา corn dog ไส้กรอกไก่หนึ่งครับแล้วก็ corn dog มอสซาเรลล่าชีสครับ ได้แล้วทุกคนไปเราไปกินกัน โอเคครับผมเมนูนี้นะครับ corn dog ไส้กรอกใหญ่ๆเลยทุกคนใช้งบไปทั้งหมด118 บาทครับผมมาโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะผมจะให้บอยหนึ่งแท่งนะผมเอาหนึ่งแท่งแล้วกันเอาสุ่มไปแล้วกันว่าใครจะได้อะไรโอเคเดี๋ยวพี่เสือกินอันนี้แล้วกัน นี่ นี่ครับทุกคนโอ้โหน่ากินมากดูครับ ต้อยเอาไม่ใช่ละเอามา ยืดมาก อร่อยอร่อยมากไปครับอีกคำหนึ่ง นุ่มมากครับทุกคนข้างในคือไส้ชีสอ่ะจริงๆผมจะเอานี่ให้บอยนะ
พี่เอาที่ผมไปกิน
ขอนะคำหนึ่งได้ไหม
ได้อาทิตย์ไว้ให้ผมมีกี่ชีส
เฮ้ยอร่อยมากเฮ้ยอร่อยจริงแล้วแบบข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม นี่ครับทุกคนลุยฮะ อร่อยเฉย เฮ้ยอร่อยมาก ดู อร่อยอ่ะทุกคน ต้องขอบคุณเฟรนด้านะที่กดของอร่อยให้เราไม่โดนแบบพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกอะไรเงี้ยใครชอบ corn dog นะครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะฮะคือกรอบนอกนุ่มในแล้วตอนนี้ผมกำลังกินแบบยังร้อนๆอยู่อ่ะ โอเคครับผมไปกินเมนูต่อไปกันครับผมทุกคนไป เมนูนี้นะครับบลูเบอร์รี่ปันใช้งบไปทั้งหมด35 บาทมาเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับทุกคน เฮ้ย หวานพอดีมีเปรี้ยวหน่อยๆของบลูเบอร์รี่ครับ รสชาติแบบพอดีมากไม่หวานจนเกินไปอุ้ย โอเคอ่ะบอยกินด้วย โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปกินเมนูต่อไปกันเลยไป มาแล้วครับนี่มา อร่อยมาก โอเคครับทุกคนเราก็กินเสร็จแล้วครับเมนูบิงซูนะเราใช้งบไปทั้งหมด189 บาทครับผมไปเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปกันดีกว่าแต่ตอนนี้ท้องเริ่มแบบป่องแล้วอ่ะ <laughs> แต่ยังไม่ครบป่ะไปกันต่อเลย มาแล้วครับผมเมนูนี้หมูกรอบใช้งบไปทั้งหมด120 บาทโอ้โหหาตั้งนานนู่นไปเจออยู่ดาวอังคารเฮ้ยไม่ใช่ดาวอังจันทร์ คนมาเล่นตลกไม่เป็นนะครับเพราะว่าทำไมดวงตาเรามันเศร้าอ๋อเพราะว่าเราเหงาไงเธออ้าวไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคครับผมไปเราไปกินหมูกรอบกันครับผมทุกคน มาทุกคนเรามาชิมกันโอ้ยชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่มากทุกคนหมูกรอบดวงอังคารนี่ ดูครับ โอ้ my god น้ำจิ้มแบบว่า ใสๆน้ำตาลน้ำตาลไหนดูที่น้ำจิ้มคือน้ำจิ้มอะไร
น้ำปลาไอเป็นน้ำปลาปะน้ำปลาหวานปะ
อร่อยเฉย
โอเค
เฮ้ยอร่อยมากเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำปลาเหนียวๆน้ำปลากวนอ่ะ โอ้ยดูดิหยดติ๋งๆแบบนี้เลยทุกคนดู บอยเอ้ยไม่ต้องลดแล้วความอ้วนอ่ะกินวันนี้ลดวันไหน
ไม่มี พูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อร่อยมาก แล้วดูหมูกรอบเขานะครับชิ้นใหญ่มากแล้วแบบเนื้อเยอะมากหนังกรอบๆโอ้โห ต้องกินไปแล้วต้องร้องบอกว่าอีพอยแม่เอ้ย กินไหม
กิน
อร่อยมากเราแบ่งบอยกินด้วยนะครับทุกคนนะไปแบ่งบอยกิน
สวัสดีครับผมบอยครับวันนี้เราจะมากินหมูกรอบคำโอ
ไปดิ
หนังแบบน่ากินมาก โอ้ ลูก
ทุกคนเมนูต่อไปแล้วครับเป็นเมนูที่ผมไม่อยากกินเลยและผมไม่ได้ทำมานานมากๆประมาณ2 ปีแล้วเพราะเป็นเมนูที่ผมไม่ชอบกินนั่นก็คือ มาม่าเผ็ด โอ้ ขอกินหนึ่งคำได้ไหม
ไม่ได้
คำเดียวพอที่เหลือให้บอยกิน
ได้
ไม่งั้นพี่ตายจริงๆนะเว้ย
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปทำมาม่าเผ็ดก่อนครับทุกคนเมนูสุดท้ายแล้วไปดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่าไปกินกันเลย เสร็จแล้วครับทุกคนมาม่าเผ็ดเกาหลีโอ้โหนี่เลยคำเดียวนะ เราไปกินกันเลย <laughs> มา นี่ครับทุกคนเป็นเมนูที่ผมเคยรู้สึกว่าผมเข็ดแล้วอะไรเงี้ย
ไม่เผ็ด หวานเจี๊ยบ ทำหน้าดีทำหน้าแบบอร่อย
โอ้โหแบบ
รสชาติกลมกล่อม
โอ้
อร่อยเฉย
โคตรเผ็ด อุ้ยเผ็ดมากทุกคนอุ้ยเผ็ดจริงมาจริง ไม่ไหวครับอันนี้ คำที่สองแล้ว โอ้โอ้ย คือใครไม่เป็นผมไม่รู้นะถามบอยได้คือผมแบบอ๋อแบบ ไม่ไหวว่ะ
มันจะสักเท่าไหร่กันเชียวพี่เดี๋ยวผมกินให้หมดเลย
ไม่ไหวผมไม่ไหวจริงผมไม่ไหวจริงผมขอโทษครับ ให้บอย
มาทุกคนผมจะกินให้เบิ้งว่ามันจะเผ็ดซำใด
โอ้โหมาม่าเกาหลีแบบอีสานพี่น้อง
คำโอ
อุ้ย
อุ้ยตายกูพวกเขามากินมากิน
ยัด ค่อยๆกิน
อืม
โอ้โหปากแดงแป๊ดพี่น้องเบิ้งครับ
ผมจะกินให้เบิดภายใน3 คำคำหนึ่งคำที่สอง
โอ้โห
อืม
อย่านะ อย่านะ ไปบ๊ายบายก่อนทุกคน
มากินแบบเกาหลี อ๋อ
น่ากินจุใช่ไหมอินเตอร์บอย อินเตอร์บอยครับทุกคนไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
อืม อืมอืม อืม